ทุกวันนี้ข้าวของก็แพงอะไรก็ขึ้น ไปบวกลบกับค่าแรงแล้ววันหนึ่งก็เหลือไม่กี่บาท
ค่าแรงทุกวันนี้มันไม่พอกับรายจ่ายที่เราต้องจ่ายไปทุกวันทุกวัน
กฎหมายมันยังไม่ได้เอื้อกับแรงงานหรือว่ากับคนทำงานเท่าไหร่
บางทีเนี่ยงานมันเรียกร้องให้เราต้องทำงานล่วงเวลา หลายครั้งไม่ได้ค่าล่วงเวลา หรือว่าต้องปรับการทำงานของตัวเองให้ยืดหยุ่นมากขึ้น
นอกจากมันไม่ work life balance แล้วมันไม่มี well being ด้วยซ้ำมันต้องมีสวัสดิการที่ดีกว่านี้
รู้สึกว่าการขับเคลื่อนประชาธิปไตยทั่วโลกที่ผ่านมาเนี่ย มันขาดกระบวนการชนชั้นแรงงานไม่ได้ เขาเป็นหมออยู่ในโรงพยาบาลชนบทแห่งหนึ่ง
เจ้าที่รักษาความปลอดภัยครับ
วิศวกร
เป็น sex creator ค่ะ
รับจ้างทั่วไปครับ
เป็น NGO ด้านแรงงานค่ะ
รู้สึกว่าการขับเคลื่อนประชาธิปไตยทั่วโลกที่ผ่านมาเนี่ย มันขาดกระบวนการชนชั้นแรงงานไม่ได้ เพราะกลุ่มคนคนนี้เป็นกลุ่มคนที่ อยู่ในเครื่องจักร อยู่ในกระบวนการผลิต อยู่ในกระบวนการทำงานของสังคมที่แท้จริง
คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญด้วยที่เราจะมาเรียกร้องในสิ่งที่เป็นของเรา แล้วก็อันนี้มันเป็นวันกรรมกรสากลด้วยเป็นเหมือนเป็นวันสำคัญของผู้ใช้แรงงาน
ก็คือวันนี้เป็นวันของเราครับ
เพื่อเรียกร้องสิทธิที่สมควรที่จะได้ครับ
มันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ขับเคลื่อนประเด็นที่เราสนใจรวมถึงขับเคลื่อนอาชีพเราที่มันยังไม่ได้ถูกกฎหมายค่ะ
พอแต่ว่าถ้าถามว่าจะให้เก็บได้ด้วยเนี่ยก็ยังเก็บได้แต่ก็ถือว่าลำบากอยู่ค่ะไม่ได้ใช้สุขสบาย
เพียงพอไหมมันก็เพียงพอครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่
ทุกวันนี้ข้าวของก็แพง อะไรก็ขึ้น ไปบวกลบกับค่าแรงแล้ววันหนึ่งก็เหลือไม่กี่บาท เกิดผลกระทบกับคนขายแรงอย่างเรา
แม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวประมาณสัก 5 ปีที่แล้วเรากินถ้วยละ 30 ทุกวันนี้หาไม่ได้อีกแล้วครับ ก็คือไม่เพียงพอต่อรายรับที่เราได้รับ
เราเคยเป็นหมอดูมาก่อน มหาลัยเราปิด เราเปิดร้านดูดวงไม่ได้ เราเลยต้องแบบมาทำ sex creator แทน
เราคิดว่าเรื่องค่าตอบแทนนะไม่มีปัญหา แต่ว่าที่มีปัญหาก็คือเรื่องเวลาเนาะบางทีเนี่ยงานมันเรียกร้องให้เราต้องทำงานล่วงเวลา หลายครั้งไม่ได้ค่าล่วงเวลา หรือว่าต้องปรับการทำงานของตัวเองให้ยืดหยุ่นมากขึ้น
มันก็แฟร์ในด้านของการทำงานการใช้ความรู้ แต่ว่าในด้านสวัสดิการผมว่ามันยังไม่แฟร์
ผมอยากได้เรื่องรัฐสวัสดิการ คือรัฐสวัสดิการของคนที่ไม่ได้รับราชการรู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกับคนที่แบบรับราชการ
ที่มาเดินนี้ไม่ได้เดินในฐานะหมอ แต่เดินในฐานะคนชนชั้นแรงงานด้วยกัน คนชนชั้นแรงงานที่เขาค่าจ้างต่ำกว่า ชั่วโมงการทำงานก็หนักกว่า ต้องมีระเบียบวินัยในการใช้เงินมากกว่า พวกนั้นเขาหนักกว่าพวกเราแน่นอน
กฎหมายมันยังไม่ได้เอื้อกับแรงงานหรือว่ากับคนทำงานเท่าไหร่
คิดว่ามีความหวังนะครับ คิดว่ามีความหวัง แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงประมาณนี้
ผมสิ้นหวังกับแรงงานไทยนะ เพราะตอนนี้คนงานเราจะตกงานขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
ก็ค่อนข้างมีความหวังเราเห็นเด็กรุ่นใหม่ที่พยายามที่จะพูดเรื่องความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจมากขึ้น
มันต้องมีความหวังอยู่แล้ว เพราะว่าเราหยุดสู้ไม่ได้อะถ้าไม่สู้มันก็อยู่อย่างนี้ต่อนะครับ แล้วก็คุณเด็ดดอกไม้ได้ แต่คุณหยุดการเจริญเติบโตของมันไม่ได้